โดยสถิติแล้วนะครับเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเทรดแล้วได้กำไรอ่ะบ่อยกว่าเทรดเสียซะอีกนะครับ แต่เพราะอะไรเนี่ยเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ยังคงขาดทุนกันอยู่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูตัวเลขทางสถิติ งานวิจัยที่มายืนยันว่าอะไรเนี่ยเป็นตัวสาเหตุที่ทำให้เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ยังคงขาดทุน แล้วเราจะหลีกเลี่ยงไอ้หลุมพรางตรงนี้ได้ยังไง แต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนเวลามันมีคลิปใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ทางด้านการเทรด จะได้ติดตามกันไปนะครับ ข้อมูลที่ผมบอกนะครับว่าโดยสถิติแล้วเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเทรดได้กำไรบ่อยกว่าเทรดเสีย ผมเอามาจากงานวิจัยของเว็บไซต์ dailyfx dot com เขาอะครับได้ทำการวิจัยโดยเอารายการออเดอร์ต่างๆ กว่า สี่สิบสาม ล้านออเดอร์นะครับ จากโบรกเกอร์เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งเอามาวิเคราะห์หาข้อมูลนะครับในช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ข้อมูลประมาณปีหนึ่ง แล้วก็พบข้อมูลที่น่าสนใจก็คือว่าออเดอร์กว่า สี่สิบสาม ล้านตรงนั้นเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเป็นออเดอร์ที่เทรดแล้วได้กำไร เดี๋ยวเราไปดูบนหน้าจอในงานวิจัยของทาง dailyfx dot com นะครับบนชาร์ตเนี่ยนะครับเขาก็มีการแบ่งชัดเจนนะครับว่า สี่สิบสาม ล้านออเดอร์เนี่ยนะครับแบ่งเป็นคู่เงินต่างๆ กราฟแท่งน้ำเงินนะครับคือเปอร์เซ็นต์ของจำนวนออเดอร์ที่เทรดแล้วได้กำไร ส่วนกราฟแท่งแดงนะครับคือจำนวนเปอร์เซ็นต์ของออเดอร์ที่เทรดแล้วขาดทุน จะสังเกตนะครับว่าเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งหมดเลยแหละนะครับเทรดแล้วได้กำไรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นคู่เงินไหนก็แล้วแต่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่เทรดแล้วได้กำไรบ่อยกว่าขาดทุนซะอีก แต่คำถามคือทำไมโดยภาพรวมแล้วเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ก็ยังคงขาดทุน เขาก็มาวิเคราะห์ต่อแล้วก็เห็นข้อมูลที่ชัดเจนนะครับว่ามันก็คือเรื่องของ reward to risk ratio สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า reward to risk ratio คืออะไรนะครับ ผมมีคลิปไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์เอาไว้ให้นะครับ อาจจะเป็นด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปกดดูกันได้ ปัญหาก็คือว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่นะครับ เวลากำไรเนี่ยเขาจะกำไรน้อยนะครับ โดยเฉลี่ย แล้วเวลาขาดทุนเนี่ยเขาจะขาดทุนเยอะ ในกราฟตรงนี้นะครับ จะเป็นการแสดงให้เห็นชัดเจนว่าไม่ว่าจะเป็นคู่เงินไหนก็แล้วแต่กำไรเฉลี่ยที่ได้นะครับ คือแท่งน้ำเงินนะครับ จะต่ำเตี้ยน้อยกว่าขาดทุนเฉลี่ย ไม่ว่าจะเป็นคู่เงินไหนนะครับ เห็นชัดๆว่าขาดทุนกับกำไรเนี่ยต่างกันค่อนข้างมาก และเนี่ยครับคือสาเหตุที่ทำให้โดยภาพรวมแล้วเนี่ยต่อให้มีความแม่นยำสูงสักหน่อย ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังแพ้ยังคงขาดทุนอยู่ดี จริงๆข้อมูลเรื่องของการที่เราควรจะมี reward to risk ratio ที่ดีนะครับ ไม่ใช่ข้อมูลใหม่ เทรดเดอร์ในตำนานเยอะแยะ หรือว่านักลงทุนในตำนานมากมาย ก็เคยแนะนำมาแล้วว่าเวลาขาดทุนควรจะ cut loss ให้เร็ว นั่นก็คือพยายามกำจัดให้การขาดทุนเนี่ยน้อย แต่ถ้ากำไรเนี่ยพยายามขยายการกำไรให้ไกลไปให้มากที่สุดก็คือ let profit run อย่างที่เราเคยได้ยิน ไอ้เรื่องเนี้ยมันมีการพูดถึงมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นหนังสือการลงทุนการเก็งกำไรต่างๆ หรือในเว็บไซต์ใน YouTube มีข้อมูลนี้เต็มไปหมด แต่จากข้อมูล สี่ สี่สิบสาม ล้านออเดอร์เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจหรือไม่ได้ทำตามคำแนะนำตรงนั้นเลย แล้วอะไรครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถ cut loss เพื่อให้การขาดทุนเฉลี่ยของเขาอะลดลง แล้ว let profit run เพื่อให้กำไรเฉลี่ยของเขาอะสูงขึ้นอะไรคือสาเหตุตรงนั้น จริงๆแล้วสาเหตุหลักๆเลยเป็นที่ตัวเราเนี่ยครับมันเป็นพฤติกรรมทางธรรมชาติของมนุษย์อย่างเรา มันจะมีทฤษฎีที่อธิบายพฤติกรรมของมนุษย์ตรงนี้ได้อย่างดีนะครับ คือทฤษฎีที่เรียกว่า prospect theory ทฤษฎีความคาดหวังนะครับ เพื่อนๆไปลองหาข้อมูลต่อก็ได้ครับ ผมขออธิบายคร่าวๆตัวทฤษฎีความคาดหวังนะครับ ยกตัวอย่างว่าสมมุติถ้าเราได้เงินมาสัก หนึ่งหมื่น บาท เราก็จะรู้สึก happy มีความสุขในระดับตีเป็นคะแนนออกมาได้สักประมาณ สิบ คะแนนสมมุตินะครับ ได้เงินมา หนึ่งหมื่น บาท มีความสุขระดับประมาณ สิบ คะแนน แต่เมื่อไรก็ตามถ้าเราเสียเงิน หนึ่งหมื่น บาท เราจะรู้สึกเศร้า ผิดหวังเสียใจในระดับประมาณติดลบ สามสิบถึงสี่สิบ คะแนนไปเลยนะครับ ทั้งๆที่เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกัน ตอนที่เรากำไรเนี่ยเรารู้สึกมีความสุขเพียงแค่ประมาณ สิบ คะแนน แต่เมื่อไรที่เราเสียเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเรากลับมีคะแนนความเจ็บปวดมากถึง สามสิบถึงสี่สิบ คะแนน และนี่คือสาเหตุที่ทำให้เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ไม่สามารถทำใจในการจะ cut loss ได้ เพราะเวลา cut loss มันเจ็บปวดหนัก เขาก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะ cut loss แล้วพยายามหาทางแก้มัน หรืออาจจะไม่แก้มันเพราะหวังว่ามันอาจจะไม่ใช่ เดี๋ยวมันจะกลับไป เดี๋ยวมันจะชนะนะครับ หรือเท่าทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเลวร้ายกว่านั้นคืออาจจะหาทางพยายามไปแก้ ไปใส่ความเสี่ยงเพิ่ม ไปอัด position เพิ่ม เพื่อหวังว่าจะแก้ให้มันกลับมาชนะได้ มันจะได้ไม่แพ้ แต่สุดท้ายแล้วส่วนใหญ่มันก็คือแพ้อยู่ดีนะครับ และแพ้หนักกว่าเดิมซะด้วยซ้ำ ในขณะเดียวกันที่ไม่สามารถ let profit run ได้นะครับ ก็เพราะว่า โดยส่วนใหญ่แล้วพอมันราคามันมีการแกว่ง แล้วเขาก็ไม่อยากที่จะเสียกำไรไป พอจะเสียกำไรที่ได้มาก็รู้สึกเจ็บปวด ก็เลยขอเอากำไรแค่นี้ก่อน มันก็เลยเป็นส่วนที่ทำให้เราไม่สามารถจะ let profit run ได้ง่ายนัก มันเลยไม่หมูนะครับ เอาว่าง่ายๆเลยมันไม่หมูนะครับ ในการที่จะ cut loss ได้และ let profit run ไปได้ไกลๆ มันไม่หมู เพราะโดยธรรมชาติเราจิตวิทยาของเราเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ และนี่คือสิ่งที่เราคงเคยได้ยินมาว่าการเทรดให้ประสบความสำเร็จเนี่ยสิ่งสำคัญจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ตัวระบบเทรด สิ่งสำคัญจริงๆมันอยู่ที่เรื่องของจิตวิทยาแล้วก็เรื่องการบริหารเงิน ไอ้นี่แหละครับจิตวิทยาตัวนี้ทำงานอย่างเต็มที่เลย มันทำให้เราไม่สามารถ cut loss ได้ง่าย แล้วมันทำให้เราไม่สามารถที่จะ let profit run ได้ง่าย แล้วเราจะทำยังไงเพื่อให้กำไรเฉลี่ยของเราเนี่ยมากกว่าขาดทุนเฉลี่ย ให้มันกลับด้านจากกราฟตรงนี้ สิ่งหนึ่งที่พอทำได้คือเราเองนะครับต้องพยายามหาโอกาสในการเทรดที่มี reward มากกว่า risk อยู่เสมอ ตีเป็นกฎขึ้นมาเลยก็ได้นะครับว่าทุกครั้งที่ในในการเทรดเนี่ยเราจะต้องมี reward มากกว่า risk อยู่เสมอ อีกส่วนหนึ่งคือเวลาเราส่งออเดอร์ไปแล้วนะครับควรวางจุด stop มีออเดอร์สำหรับ stop loss ไว้เรียบร้อยเลย แล้ว วางไว้อย่างนั้นอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ เพราะเราวางแผนออกมาไว้แล้ว ส่วนถ้าจะเลื่อนจริงๆ ควรจะไปเลื่อนของตัว trailing stop อะไรประมาณนั้น เวลาออเดอร์มีกำไร ก็จะทำได้ แต่อย่าไปเลื่อน stop เริ่มต้นที่เราวางแผนเอาไว้ ซึ่งถ้าเรายึดตามนี้นะครับ คือเทรดเฉพาะ RR ที่มากกว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งคือมีวินัยในการวาง stop ไว้ก่อนเลย แล้วก็วาง target เอาไว้ให้เรียบร้อยเลย ไอ้สองอย่างเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เรากำไรเฉลี่ยของเราเนี่ยมากกว่าขาดทุนเฉลี่ยได้ และสำคัญคือมีวินัยกับมันยึดอยู่ในกฎนี้ให้ได้ และมีข้อมูลหนึ่งครับของงานวิจัยนี้ที่น่าสนใจจาก สี่สิบสาม ล้านออเดอร์เนี่ยนะครับเขาได้แบ่งเทรดเดอร์เป็น สอง กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มของเทรดเดอร์ที่ใช้ RR เกิน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ตั้งแต่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ขึ้นไป กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของเทรดเดอร์ที่ใช้ RR ต่ำกว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แล้วมาดูว่ากลุ่มเทรดเดอร์ไหนประสบความสำเร็จมากกว่ากัน ปรากฏว่าเทรดเดอร์ที่ใช้ RR ต่ำกว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ มีคนที่ประสบความสำเร็จเพียงแค่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เทรดเดอร์ที่ใช้ RR ตั้งแต่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ขึ้นไปนะครับ มีคนที่ประสบความสำเร็จคือมีกำไรเนี่ยมากกว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามกราฟนี้เลยครับ แท่งสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ คือกลุ่มของเทรดเดอร์ที่ใช้ RR ตั้งแต่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ขึ้นไปแล้วประสบความสำเร็จประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งแท่งสีแดงนี้คือกลุ่มของเทรดเดอร์ที่ใช้ RR ต่ำกว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ซึ่งประสบความสำเร็จแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตนะครับว่ากลุ่มของคนที่ใช้ RR เนี่ยสูงสักนิดนึงนะครับ คือมากกว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เนี่ยมีโอกาสที่จะทำกำไร มีโอกาสที่จะสำเร็จมากกว่ากลุ่มที่ใช้ RR ต่ำๆ มากกว่าอยู่ประมาณ สาม เท่าเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับ การเทรดที่ RR เนี่ยสูงกว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ขึ้นไปนะครับ มีโอกาสทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จมากกว่าการที่จะไปเทรด RR ต่ำๆ ไม่ได้บอกนะครับว่า RR ต่ำๆ ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่กำไร เพียงแต่ว่าดูจากสถิติ สี่สิบ ล้านกว่าออเดอร์ เทรดเดอร์อีกเป็นพันหลายๆพันเนี่ย เห็นได้ชัดว่าเกมฝั่งนั้นน่ะมันยากกว่า โอกาสจะสำเร็จมันยากกว่า อยู่ในเกมฝั่งที่ RR สูงไว้หน่อยจะดีกว่านะครับ อย่างน้อยก็เพิ่มโอกาสทำให้เราอยู่ในฝั่งที่ประสบความสำเร็จได้มากขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังเทรดด้วย RR ที่ค่อนข้างต่ำ ต่ำกว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง อยู่นะ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังขาดทุนอยู่ตลอดเวลานะครับ ลองเปลี่ยนมาลองใช้ RR ที่สูงขึ้นมาสักนิดหนึ่ง เกิน หนึ่ง มาสักนิดหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องเกิน หนึ่ง เยอะๆนะครับ เพราะถ้าเกิน หนึ่ง เยอะๆ มันจะทำให้เราเจอการขาดทุนบ่อยเพิ่มขึ้น แล้วอาจจะทำให้สภาพจิตใจเราแย่ก็ได้ ดังนั้นไม่ต้องเกิน หนึ่ง เยอะมากนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ก่อนก็ได้ แล้วขยับเป็น หนึ่งจุดห้า ต่อ หนึ่ง สอง ต่อ หนึ่ง อะไรก็แล้วแต่ แต่ขอให้เกิน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ไว้ก่อน นะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นภาพกันชัดขึ้นนะครับว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ยังคงขาดทุนถึงแม้ว่าจะเทรดได้กำไรบ่อยแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปตกในหลุมพรางตัวนี้กันสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีคำถามหรือสงสัยอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับการเทรดคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับหรือต้องการจะเสนอมุมมองอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับคอมเมนต์แนะนำมาได้เลยนะครับจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นที่กำลังหาข้อมูลเรื่องการเทรดอยู่กำลังเรียนรู้เรื่องการเทรดอยู่นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพราะว่ามันจะได้มีการแจ้งเตือนเวลามันมีคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมาที่เป็นประโยชน์ในด้านการเทรดเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ